ครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคัดสูตรหวยเด็ด Channel นะครับผม การค้นหาตัวเลขเพื่อเป็นแนวทางประกอบการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผม ในคลิปนี้นะครับแอดก็จะมาสรุปนะครับผมสรุปแนวทางหวยรัฐบาลไทยเนาะหลังจากที่ได้ทำมาก็หลายคลิปนะครับหลายวันนะครับผม ก่อนที่จะไปรับชมนะครับผมฟังคำเตือนกันสักนิดนึงนะครับผมคำเตือนนะครับผมแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณจากสถิติย้อนหลังคาดคะเนความน่าจะเป็นเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นคัดสูตรหวยเด็ด Channel สรุปนะครับผมในคลิปนี้เนาะสรุปแนวทางหวยรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่1เดือน8 67นะครับผม หลังจากที่ได้ทำกันก็หลายชุดเนาะหลักร้อยบนนะครับที่ชนกันเนาะได้1 7 0 4นะครับเด่นสุดก็1กับ7นะครับผมที่นี้ได้มาตัดอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็น1เด่นที่สุดแอดก็มาวางไว้ให้เป็นที่1เนาะ1รองลงมาก็เป็น7นะครับผม แล้วก็0 4นะครับผม แล้วทีนี้2ตัวบนตรงนะครับผมจากที่ชนหลายคู่ชุดหลายสูตรหลายกลุ่มเนาะ ก็ได้ย่อมาเท่านี้นะครับผมสำหรับชุดเต็มนะครับผมก็ย้อนชมกันย้อนดูกันได้เนาะแอดก็ได้เขียนไว้ให้ดูอยู่ว่าชื่อชุดชื่อคลิปว่ายังไงเนาะก็ย้อนดูได้หลัก10หลักหน่วยจับคู่ชุด ชนเด่นบนชนแต้มรวมอะไรก็มีครบนะครับผม2ตัวบนตรงนะครับแอดยกมาแค่5คู่ชุดเนาะที่มันได้ชนกันนั่นแหละก็มี3 4 4 3 6 4 4 8 4 4 8แล้วก็93นะครับเด่นเน้นให้อยู่ที่3 4 4 3 6 4นะครับแล้วก็4 8 9 3นี้ให้เป็นตัวรองตัวกันก็แล้วกันนะครับผมจะชอบก็นำไปใช้ได้เนาะชุดเต็มนะครับผมย้ำเนาะอย่าลืมนะครับผมถ้าอยากดูชุดเต็มก็ย้อนดูได้นะครับ เผื่อมันอยู่ในชุดเต็มเนาะแอดตัดมานี่ตัดมาตามสูตรที่มันเด่นนะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นมันจะมาให้เห็นไหมนะครับผมก็ยังไม่ทราบนะครับ เผื่อในชุดกลุ่มเด่นแล้วก็ในชุดเต็มอาจจะมีตัวที่ท่านชอบหรืออาจจะมีตัวที่ท่านใช่ ก็อาจจะเป็นไปได้เนาะ3ตัวบนตรงแอดเอามาวางให้ที่เด่นก็พอนะครับไม่ได้เลือกเอามาเป็นตัวรองอะไรมากมายนะครับผม อยู่ในชุดเต็มนั่นแหละเนาะย้อนดู1 3 4 1 4 3นะครับเด่นเน้นให้ ไปที่1 3 4เนาะรองที่1 4 3นะครับผม ให้แค่นี้นะครับผม2ตัวล่างนะครับให้มาที่5ตัวเหมือนกัน79 74 94 99และ54นะครับผม เด่น79 74 94นะครับผมเน้นให้นะครับผมตามสูตร 7 9นะครับชุดเดียวนะครับผมล่างนะ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับผม มาครบ 2-3 ตัวบนนะครับงวดนี้ได้7ตัวเนาะ ถ้าสูตรเดินต่อ2ตัวบนก็จะอาจจะอยู่ในนี้เนาะแล้วก็ถ้ามาครบ3ตัวบนถ้ามันเดินต่อ ก็3ตัวบนก็อาจจะอยู่ในนี้เนาะมีหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยอยู่ในนี้3 4 6 8 9 0 1นะครับผม3 4 6 8 9 0 1มาครบ2-3ตัวบนนะครับจะเดินต่อไหม มาครบ2ตัวล่างนะครับงวดนี้ได้5ตัวนะครับ4 6 7 9 1นะครับ4 6 7 9 1นะครับผม4 6 7 9 1ตอนแรกมันมี5แล้วก็3ด้วยเนาะ แอร์ก็เลยตัด5กับ3ออกไปนะครับผมที่มันติด ว่ามันดับทั้งนี้ทั้งนั้นมันจะอยู่ไหมนะครับผม มาครบ2ตัวล่าง4 6 7 9 1นะครับผม แล้วก็เด่น10หน่วยบนนะครับผมงวดนี้เนาะมันชนกันหลายตัว ชนกันที่1 2 3 4 6นะครับ1 2 3 4 6จะมาให้เห็นไหมใน10หน่วยบนนะครับผม เด่นล่างนี่ที่แอดบอกว่ามันมี5ด้วยนะครับผม เด่นล่างอันนี้ที่ชนกัน2สูตรเนาะ เด่นที่5 7 9นะครับผม5 7 9ถ้าชอบ5ก็นำไปใช้ได้เนาะบางครั้งบางที2ตัวล่างอาจจะขาด5ไปก็อาจจะเป็นไปได้ก็ไม่มีใครทราบเนาะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เอาตามสูตรก็แล้วกันนะครับผมเด่น5 7 9นะเด่นล่างเนาะ แล้วก็สุดท้ายนะครับรวมชุดรวมนะอันนี้เนาะเป็นสูตรเดียวของเขานะครับ รวม10หน่วยบนล่างนะครับต้องมีติดนะครับผม10หน่วยบนล่างต้องมีติดนะงวดประจำวันที่1เดือน8 67นะครับได้อยู่ที่0 1 2 3 4จะเป็นงวดที่78ได้หรือไม่นะครับผมจะเป็นงวดที่78ได้หรือไม่ ที่ผ่านมาก็คือตรงนี้นะครับผม รวม10หน่วยบนล่างต้องมีติดเนาะที่แอดได้ทำให้ดูแล้วก็ทำไว้ทุกงวดเนาะ งวดที่ผ่านมานี่เป็นงวดที่77นะครับงวดวันที่16เดือน7 67นะครับผมได้9 0 1 2 3ผลรางวัลออกที่336เนาะบนนะครับล่างออกที่21นะครับ3เข้าไป10บนนะครับเข้าไป10บนหลักร้อยเราไม่เอาเนาะเอาแค่10หน่วยบน เข้าไปที่10บนนะครับ3เนาะแล้วก็1กับ2ก็มาล่างทั้ง2ตัวก็เข้านะครับเดินต่อเนาะงวดนี้งวดที่1เดือน8 67 0 1 2 3 4นะครับผมอันนี้คืออยู่ในชุดที่ได้ลอกออกมาไว้ได้หลายหลายงวดแล้วนะครับกระดาษมันเหลือก็เลยเอามาต่อกันนะครับ แต่ถ้าเกิดอันนี้แอร์ก็เลยย้ายมาอันเดียวนะครับผมเนาะ นี่0 1 2 3 4 10หน่วยบนล่างต้องมีติด จะออกอะไรตัวไหนจะมี10หน่วยบนล่างต้องมีติดจะมีมาให้เห็นไหมนะครับ0 1 2 3 4นะครับย้อนหลังกลับไปนะ 10 หน่วยบนนะครับผมเด่น 10 หน่วยบน 1 2 3 4 5 6อ๋อ5ไม่มีโทษที1 2 3 4 6นะครับ10 หน่วยบน 1 2 3 4 6 จะมา 10 หรือจะมาหน่วยนะครับนี่แอดทำกากบาทไว้ไม่ได้ปักหลักนะครับ ทำให้ดูว่ามันมีลักษณะนี้นะครับผม เด่นล่างนะครับ 5 7 9 จะมา 10 หรือจะมาหน่วย หรือจะมาให้เห็นไหมนะครับผม มาครบ 2 ตัวล่าง 4 6 7 9 1 นะครับผมจะมาให้เห็นไหม มาครบ 2-3 ตัวบน 3 4 6 8 9 0 1 จะมีมาให้เห็นไหม จะเดินต่อหรือไม่นะครับ <coughs> อย่างไรนะ2ตัวล่างนะครับ 7 9 7 4 9 4 9 9 5 4 นะครับ เด่น 7 9 7 4 9 4 นะครับ เน้นให้ 79 ตัวเดียวนะครับ 3 ตัวบนตรงนะครับผม 1 3 4 1 4 3 เด่นเน้นให้ 1 3 4 นะครับ แล้วก็ 2 ตัวบนตรง 3 4 4 3 6 4 นี้เด่นเน้นให้ รอง 4 8 9 3 จะมีมาให้เห็นไหมทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมถ้าชอบก็ค่อยนำไปใช้เนาะไม่ชอบก็มองข้ามผ่านไปนะครับผมเก็บไว้พิจารณาเปรียบเทียบนะครับผมกับที่ไปที่มาอื่นๆนะครับผมบางครั้งบางทีอาจจะมีตัว ที่ท่านชอบนะครับผมในอยู่ในนี้นะครับแล้วทีนี้ ตัวที่ชอบก็จะเป็นตัวที่ใช่ ตรงกับรางวัลไหมนะครับผมเพราะการซื้อเลขซื้อหวยก็มีลงทุนนั้นมันมีความเสี่ยงเนาะแล้วอีกอย่างหนึ่งก่อนที่เราจะตัดสินใจซื้อทุกท่านนั่นแหละเนาะก็ต้องชอบซะก่อนถึงจะซื้อนะครับผมอันนี้ก็เหมือนกันนะครับแอดทำไว้ให้เป็นแนวทางเพียงเท่านั้นนะครับผมชอบก็ค่อยนำไปใช้เนาะไม่ชอบก็มองข้ามผ่านไปทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ จะซื้อหวยตัวไหนตัวใดนะครับ ไม่ว่าแต่ที่แอดทำให้หรือว่าได้มาจากที่มาอื่นๆหรือเป็นเลขที่ตัวเองฝันนะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีก็แล้วกันถูกหวยในงวดนี้นะครับเฮงๆปังๆกันทุกท่านเนาะไม่ว่าจะเป็นรางวัลไหนนะครับก็ขอให้ถูกก็แล้วกันก็ขอให้ติดเนาะ ก็ขอให้ติดใน ผลรางวัลที่ประกาศออกมาก็ขอให้เฮงๆกันนะครับรับเงินรับทรัพย์กันทั่วหน้าทั่วตาก็แล้วกันนะครับผมแอดก็ไม่มีอะไรมานำมาเสนอมากมายเนาะนอกจากตัวเลขนะครับที่เราได้ชอบแล้วก็ได้ทำแบ่งปันด้วยใจนะครับผมเนาะ คลิปนี้นะครับก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับผมก็มาสรุปให้ดูนะครับเผื่อชอบเนาะถ้าอยากจะดูชุดเต็มเหมือนเดิมนะครับที่แอดบอกเนาะก็ย้อนดูได้นะครับผม คลิปนี้นะครับผมขอบคุณที่แวะเวียนเข้ามาเยี่ยมชมนะครับผมขอบคุณทุกๆการติดตามทั้งที่ติดตามอยู่แล้วแล้วก็เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับผม ก็ขอบคุณมากๆนะครับที่เป็นกำลังใจให้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ